วิธีสังเกตเครือกล้วยเราว่ามีอายุกี่เดือนแล้ว ได้กี่เดือนแล้ว แล้วอีกเหลืออีกกี่เดือนถึงจะตัดได้ เราไม่จำเป็นต้องจด ไม่จำเป็นต้องจำนะครับเพื่อนๆพี่ๆเราแค่เดินผ่านแล้วมองดูเนี่ยรู้เลยว่ากล้วยเครือนี้ออกเครือมาได้กี่วันกี่เดือนแล้ว แล้วอีกกี่วันกี่เดือนถึงจะเก็บได้ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะเพื่อนพี่นะ เพื่อนๆเห็นกล้วยเครือนี้ไหมครับ ถ้ามือเขาชี้ขึ้นฟ้าเป็นนิ้วเป็นลูกแบบนี้ประมาณหัวแม่มือเนาะเพื่อนพี่เนาะแล้วเขาชี้ขึ้นฟ้า เหมือนเขาชี้ขึ้นฟ้าทุกลูกอะแสดงว่ากล้วยเครือนี้นะครับ เกินเดือนมาแล้วนะเดือนกว่าๆแล้วนะ แต่ ถ้า ยังเป็นนิ้ว แบแผ่ออกอย่างเงี้ย แสดงว่ากล้วยเครือนี้ยังไม่ครบเดือน ประมาณสัก2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ โอเคนะเพื่อนพี่นะ อันนี้วิธีสังเกตง่ายๆเลย สำหรับคลิปนี้ใครคิดมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ